สวัสดีทุกคน มื้อนี้มาย่างเลาะตากหิมะลิ้น ตอนนี้หิมะกำลังตก หลังจากที่เรากวดหิมะตกแล้ว เรามาย่างเลาะลิ้นลองเบิ่งนี่ ย่างเลาะไปตามทาง ลมพัดมาบ่ได้ ตะเวนก็เริ่มเห็นละ ป่าไม้ขาวเต็มไปเบิดแล้ว ตก เมื่อคืนนี้ก็ตกเนาะ เช้ามาตกอีก ถือว่าฟ้าบ่ล่มหลายมื้อนี้ มีแต่มันตกซื่อๆเนาะ หาสิย่างขึ้นไปเบิ่งบนสูงๆลองเบิ่ง มันเป็นจั่งใด ย่างขึ้นภู เห็นแสงแดดแล้วทุกคน ฟ้าลม ฟ้าลม ฟ้าลมแฮง โอ้ลมแฮงขนาด เย็นมือ ฟ้าลมแฮงเลย